เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ไปทรงวางพวงมาลา ณ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระลานพระราชวังดุสิต เนื่องในวันปิยมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยเสด็จในการนี้ด้วย